รู้ก็มีกับมันมันสนำมันไอโด
ครับก็ สวัสดีครับ
เธอสนก็มันบ้านคอก
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม
เจียมันเจียก็ตามมันก็ได้
ก็ อยู่กับผมมงคลซาวด์
สมัยก็ตาเคยมันนึก
Studio นะครับ
เคยพอนึงจะแกงจรนา
วันนี้ก็ พอดีผ่านมาทางบ้านแถวกระโพตะกลางเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่วัด
เนี่ยบอลก็ตา ជួល ពអ เลยก็ตาเจ้า
วัด
ជួលពអ
วัดป่าอาเจียง
ងើប កាន់បងអូរួចខ្លួនទៅក៏តាเจ้า ขันไปជួលចកែនេះជាប់ទាំងគុកបងទាំងប្រាក់គេថា เออ อะไร
<laughs>
เอาไปไปดูช้างไปลูกไปวิ่ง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  ไปไปไปดูไปวิ่งไปวิ่งไปเอาน้ำเอารีบเอาสิ
วันนี้ก็พอดีผ่านมาครับก็เลยมา
เอาไอ้คนไปแล้วไป
แวะมาดูระบบเสียงให้หลวงพ่อนะครับ ที่วัด วัดป่าอาเจียง
อาจจะไปทันเขาวันนี้
<laughs>
เอาเร็ววิ่ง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 เออ
เตือนบอ
ตัวตมือกลตำไร เตอตามขญาทม กรอยสุด อาตุยเนกมุนตามลำดับ
นี่ครับ เครื่องเสียงที่
เพื่อบ้านละออแหละคุณเจ้า
วัดใช้นะครับเป็นของหลวงพ่อก็จะใช้เป็น เมกาเก้าพันสองครับผมทาร์ป เมกาโปรเนาะ ตัวนี้ใช้ขับ low ครับพี่น้องข้างละ สี่ดอก
อ่ะ
ใช่ไหมสองโอห์มครับผมข้างละสี่ดอก แล้วก็วอล์ก วี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกลางแหลม
แจกมุ้ยแจกมุ้ย
วีสิบห้าก็ ตัว วี สิบห้า
หก
กับกลางเล่มเหรอ กลางแหลมครับ นี่ก็ข้างละสอง
แจกสิบห้า
สองตู้ครับข้างละสองใบ
หกหนึ่งหมู
อันนี้ก็สองใบ นี่ก็สองใบสองใบครับเป็น
สี่กลางแหลมข้างละสี่สองโอห์ม
อืม
อ่า มันมันสนามเยอะสลิกมันสนามตี
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟครับพี่น้อง
มันสลิงแล้วออกบ้านก็มันสมันสนามตี
นี่ก็เป็น
ห้าลงสองโอห์มนั่นน่ะ
อ่า เอส เอ อี ตัวนี้น่าจะไว้ขับมอนิเตอร์เนาะ
ไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ ไม่ค่อยได้ใช้
กับดักไว้เฉย เนี่ยนู่นเงิน
สัญญาณโนคลัง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ห้า สวัสดีครับ ฮัลโหล test test
นี่ก็ <laughs> เทโมไมนรยๆ เป็น เอ็ก เอ สิบสอง ครับพี่น้อง ตัวนี้ Behringer เอ็ก เอ สิบสอง แล้วก็ไมลอยก็เป็นของ Tada ยู ดี ซี ดี นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเป็นปลั๊ก ของ เอ็ม บี เอ ครับ แล้วก็ cross เป็น cross ดิจิตอลนะครับ ใช้ของ ดี บี Mark ดี พี ยี่สิบหก บวก plus บวกกับ plus ตัวเดียวกันเนาะ <laughs> มีแต่ของเทพๆเลยครับพี่น้อง แจ๋ว โอ้แต่สายไฟนี่ ยังเป็นสายไฟเล็กอยู่นะ
แค่ทดลองทดลอง
<laughs> เออ
สายจริง
เป็นการทดลองนะวันนี้
แต่ที่สายไฟด้วย
นี่ครับโอ้เป็นระเบียบดีมากเลยหลวงพ่อนี่ โอ้แจ๋วเลย นี่ครับสายลำโพงนี่ เป็นระเบียบดีมากนะพี่น้อง
นี่ไงนี่ไงมาดูช้างนี่น้องเมย์เนี่ย น้องเมย์ไปไหนน้องเมย์
โอ้ช้างเยอะมากเลยพี่น้อง
นะเมย์ไปไหน ไปเที่ยว ไอ้ยา
ช้างเยอะมากเลยครับ
ไปเที่ยวไหนเมย์ ต้องไปถ่ายอะไรด้วยข้างล่างเปล่า
<laughs>
มีอะไรข้างล่างเปล่า เกตไปแต่เยอะ
ตอนนี้ก็เป็นการจัดเตรียม งานงานงานทอดกฐินบ่ครับ
ที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องสิบเก้าพฤศจิกา เป็นงานทอดกฐินครับผมที่วัดป่าอาเจียง
ช้าง
ใช่ไหมครับ
ช้างกับผิดช้าง
ช้างสามัคคีวิถีคน
อ๋อกฐินช้างสามัคคี อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตำบลอะไรนะครับนี่
ตำบลพระโพ
ตำบลกระโพ เป็นอำเภอเมืองบ่
อำเภอท่าตูม
อำเภอท่าตูมอำเภอท่าตูมนะ จังหวัดบุรีรัมย์โอ้ยจังหวัดสุรินทร์ แสดงอย่างเกียรติ
กินในตนบุรี
<laughs> วิ่งหมดเลยลูกตา ไปเดี๋ยวไปชมทางด้านตู้ลำโพงหน่อยพี่น้อง โอ้สวยงามมากเลย นี่นะ อู้ ใหญ่มากนะครับพี่น้องข้างในนี่ผมไม่เคยมานะผมเพิ่งเข้ามารอบแรกครั้งแรกเลยพี่น้อง โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็น อะไรเขาเรียกว่าพระนอนนี่บ่ น่าจะยังไม่เสร็จครับ ยังไม่ได้ทาสี โอ้ สวยงามมากครับ นี่ครับพี่น้องเสียงกลางก็จะใช้เป็น จากอุบล อุบลมิวสิกซาวนะ อันนี้รีวิวเองเลยนะครับ <laughs> ผมรีวิวให้กับหลวงตาเองเลยนะ อ่าเป็นกลางสองทางนะครับพี่น้อง กลางแหลมครับใช้ network เป็นกลางสองทางนะ อ่าดอกเป็น สิบสอง เอ็ม บี ครับผมโอ้ บี เอ็ม อ่าส่วนเสียง <coughs> ส่วนเสียงแหลมก็ ใช้เป็นคอม ซี ซี ครับผม นี่ครับตู้เบสก็ใช้เป็นของ ตู้สูตรแผ่นดินไหวนะ พี่น้องแผ่นดินไหวครับผม ใช้อยู่แปดใบนะแปดคูณแปดครับพี่น้องเซตนี้ ไม่ธรรมดาครับผม นี่ จวดมากเลย อู้
เก็บชาสัมพันธ์มัน
อ่ะ เดี๋ยวให้บองดำเป็นดีเจให้วันนี้ โอ้ เสียงเพราะมากเลยนะพี่น้อง ไฟน้อยมากเลยนะ ไฟน้อยมันจะมีเสียงแบบ เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะเสียง เวลาไฟมันตกนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูไฟนะครับ
ปากกาทาสลันสไรงานา นา โอ้ยสไรทรมานเพราะเจียเนียงผ่านต้องสรตะลุง แม่ ต้องเคยถ้าโอ ประสาทพนมรุ้ง
ไฟร้อยแปดสิบครับพี่น้องเนี่ย
ตัวตรูมันเด้งเธอน้อยอย่างนา ลือเนี่ยสรกีละใบท่า บ่เมียนกูสงสา
เลยงบไปเนาะหมุนแปดซับแต่ไอ้แน่นกปีมวยก็มา
ร อายุ ชื่อจับลังประสาทสไตรงาน้องราชเนพยอน
ไม่ลบแต่ แต่น้องเตา
เพลิงไปใต้เคยได้มีเมียนสเลงฟี
โอ้ยบองเมียนความ
ดแจก
มันจะมีเสียงหวีดว่าไฟ
สอน
อ่า
ไม่พอ
นั่นแหละ
กระหม่อม
มันไม่พอที่ power ไง
เพลิงเวียมพอนะ
บองพลิกเจียอันใหญ่
เคยได้มีเมียนสเลงฟีดใจลำโพงมอ
โอ้ยบองเมียนความสอนนองสงสารกระหม่อม ทำไม บองพลิกเปียอันใหญ่ท่าปริงไสรเนียงมินดอล เปรียงเนียงเวียนเตียเปรียโดนตรึก ก็ไม่กังวล คือดอลวันเนียง ปากกาได้บองอ้อยโมเนียงดักตุงกรมคณา ก็ไม่อะไรเนียงลาเลียเฮยกันหล่อเนสรตะลุง
อ่า โอเคครับพี่น้องจบไปหนึ่งผลงานเพลงครับผมปากกากรอมเคยจากอ่า น้องเมวารินแล้วก็ อ่าสาวแตงโมเนาะ กับทีมงาน ช่อง YouTube สบายฮีเรคคอร์ดนะครับพี่น้องฝากติดตามด้วยครับผม ให้กำลังใจทีมงานน้องๆด้วยครับผมทีมงานน้องใหม่ครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องพ่อพอหอมปากหอมคอครับคลิปนี้ โอ้สุดยอดมากครับ
ได้ไหมขนาดเนี้ย
โอ้สุดยอดแล้วครับ
ว่าจะทำเครื่องขาย
<laughs> หลวงพ่อจะทำเครื่องขายแล้ว
เจ้านะ
เอา
เขาก็เดินเที่ยวชมเครื่องเสียง
อ่าเดิน
เขาไม่เขาเขามีช่อง YouTube ของเขา
ทำเพลงลงช่อง
ครับ <laughs>
แต่ว่าเห็นดูทาง YouTube เลยเอ๊ะเขาไปดู
นี่ครับพี่น้อง
ที่รู้จักเขาก็เรามาศึกษาเขา
ของอที่หลวงพ่อใช้ก็ประมาณนี้นะ
อันนี้เขาทำอะไร ทำรถมาทำรถ กลางแสงอาทิตย์ขายพวกสามล้อพวกอะไรนี่
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมเป็นกฐิน กฐินอะไรกฐินช้างนี่บอก
ช้างสามัคคี
กฐินช้างสามัคคีนะครับ
วิถีโสดสัตว์เจียง
วิถีโซ่สัตว์เจียง
โสดสัตว์เจียงโสด
สดสัตว์เจียง
ไหมอ่ะ
อ๋อ
ช้าง
ครับผม วันที่
โสดจ้องสำไร
วันวันที่อะไรนะครับ
สิบเก้า
สิบเก้าพฤศจิกา เร็วๆนี้ครับผมพี่น้อง
อีกสองสามวัน
อีกสองสามวันจากวันนี้นะจากวันที่ผมถ่ายคลิปนี้นะ ยังไงก็ใครอยู่ใกล้ก็ เชิญมาร่วมทำบุญได้ครับพี่น้องนี่ครับเป็นกฐินช้างสามัคคีนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับผม ยังไงก็ขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมมงคลซาวด์ Studio ครับผมได้การถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ